สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Story ของเรานะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ตามหารักแท้และความรักสุดโรแมนติกเหมือนในนิยาย จนเกิดเป็นคดีสะเทือนขวัญที่เราจะนำมาเล่าต่อไปนี้ค่ะ Nannie Doss เกิดเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน ปี 1905 ครอบครัวของเธอเป็นชาวนาที่อาศัยอยู่ในรัฐอลาบามา ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของอเมริกา เธอและแม่ของเธอเกลียดเจมส์ แฮร์สัน ผู้ที่ซึ่งเป็นทั้งพ่อและสามีจอมบงการ เจมส์จะบังคับให้ลูกๆทุกคนทำงานในไร่ แทนที่จะให้ทุกคนไปเรียนหนังสือ และเจมส์ยังสั่งห้ามไม่ให้เธอและน้องสาวแต่งตัวแต่งหน้าสวยๆ เพื่อป้องกันการถูกลวนลาม และเขายังสั่งห้ามไม่ให้ไปเต้นรำหรือออกงานสังคมอื่นๆอีกด้วย เมื่อ Nannie Doss อายุได้ 7 ขวบ เธอได้ประสบอุบัติเหตุ ในขณะที่เธอนั่งรถไปเยี่ยมญาติทางตอนใต้ของรัฐอลาบามา ในขณะที่รถไฟหยุดกระทันหัน ศีรษะของเธอโขกเข้ากับแท่งเหล็กที่อยู่ตรงหน้าเข้าอย่างจัง 1 ปีต่อมาจากเหตุการณ์วันนั้นทำให้เธอต้องทุกข์ทรมานกับอาการปวดหัว หน้ามืด และภาวะซึมเศร้า และเธอก็ได้โทษว่าอาการป่วยทั้งหมดของเธอเกิดจากอุบัติเหตุในครั้งนั้น พอแนนนี่เริ่มเข้าสู่วัยรุ่น เธอก็วาดฝันว่าอยากใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับสามีในอนาคต อาจจะเป็นเพราะในเวลาว่างเธอชอบอ่านนิตยสารโรแมนติก จึงทำให้เธอซึมซับและวาดฝันไว้แบบนั้น แต่ในโลกความจริงของเธอไม่ได้สวยงามเหมือนในนิยายรัก การที่พ่อของเธอสั่งห้ามนู่นนี่นั่น มันทำให้เธอยิ่งมีความอยากรู้อยากเห็นมากขึ้น พอสบโอกาส แนนนี่มักจะแอบหนีไปที่โรงนาเพื่อพบกับเด็กหนุ่มที่ชอบเธอ จนในที่สุดพ่อของแนนนี่ก็ทนไม่ไหว เขาจึงจัดการหาผู้ชายที่เหมาะสมมาเป็นสามีของเธอ ปรากฏว่าแจ็คพอตก็ตกมาอยู่ที่ชาลีเบรก และแล้วเรื่องราวสะเทือนขวัญก็ได้เริ่มเปิดฉากขึ้น ชาลีเบรกเป็นเด็กหนุ่มที่ขยันและนิสัยดี หลังจากที่แนนนี่กับชาลีคบกันได้5 เดือน เขาทั้งสองก็ได้ตกลงแต่งงานกัน และมีลูกด้วยกัน4 คน ชีวิตคู่ของแนนนี่ไม่ได้สวยงาม เธอมีความเครียดจากลูกๆ และยังมีแม่สามีที่คอยจ้องจะบงการชีวิตของเธอและสามีตลอดเวลา ซึ่งไม่ได้ต่างไปจากพ่อของเธอเลย แนนนี่ได้เริ่มเข้าสู่สายแอลกอฮอล์และเริ่มแอบคบชู้ในขณะที่สามีก็แอบควงผู้หญิงคนใหม่เหมือนกัน ในปี 1927 ลูกสาวคนกลาง2 คนของแนนนี่กับชาลี ได้เสียชีวิตลงโดยไม่ทราบสาเหตุ หลังจากที่พวกเขาทานมื้อเที่ยงเสร็จ แพทย์ได้วินิจฉัยว่าพวกเขาตายเพราะอุบัติเหตุ แต่ชาลีไม่เชื่อและแอบสงสัยในตัวภรรยาของเขา หลังจากเหตุการณ์นี้ ชาลีก็ได้ขอจบชีวิตคู่กับแนนนี่ โดยที่เขาได้พาลูกสาวคนโตหนีไปด้วยและทิ้งแนนนี่กับลูกที่เพิ่งเกิดไว้กับย่า แต่ชาลีก็ได้พาลูกสาวคนโตกลับมาคืนในภายหลัง หลังจากที่แนนนี่ได้หย่าร้างกับชาลี เธอได้อาศัยและทำงานในแอนนิสตัน แนนนี่ใช้วิธีการอ่านนิยายรัก เพื่อช่วยในการเยียวยาแผลใจ ในเวลาต่อมา เธอก็ได้พบรักครั้งใหม่กับแฟรงค์ ฮาเรนสัน เขาอายุ 23 ปี เป็นหนุ่มโรงงานที่มาจากแจ็คสันเวลล์ แฟรงค์ได้ส่งกลอนรักสุดโรแมนติกให้แนนนี่ และแนนนี่ก็ได้ส่งเค้กกลับให้เขา แฟรงค์ปรนนิบัติเธอราวกับเป็นเจ้าหญิงเหมือนที่เธอวาดฝันไว้ แต่เป็นเวลาเพียงสั้นๆ ต่อมาแนนนี่ก็ได้รู้ว่าแฟรงค์เป็นทั้งนักดื่ม เมายา และยังเคยติดคุกในคดีร้ายแรงอีกด้วย แต่แนนนี่ก็ได้ใช้ชีวิตคู่อย่างยาวนานกับแฟรงค์ถึง 16 ปี จนมาถึงปี 1945 ลูกสาวคนโตของแนนนี่ได้แต่งงานและมีลูก แต่แนนนี่ก็ได้ลงมือฆ่าหลานสาวของเธอที่เพิ่งคลอด โดยการแทงปิ่นปักหมวกลงบนศีรษะของเด็กจนเสียชีวิต และอีกไม่กี่เดือนต่อมา แนนนี่ก็ได้ลงมือฆ่าหลานชายวัยเพียง2 ขวบ จากการฆาตกรรมครั้งนั้นทำให้เธอได้เงินประกันจากการเสียชีวิตของหลานชายถึง 500 ดอลลาร์ เพราะเด็กอยู่ในความดูแลของเธอ ตอนนั้นเป็นช่วงที่สงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงพอดี แฟรงค์ซึ่งเป็นหนึ่งในทหารก็ได้กลับบ้าน พอกลับถึงบ้าน เขาดื่มหนักมาก และเขาได้ลงมือข่มขืนแนนนี่ เหตุการณ์นี้ทำให้แนนนี่ได้ตัดสินใจแอบใส่สารหนูลงไปในเหล้าจนทำให้แฟรงค์มีอาการทุรนทุรายจนเสียชีวิต หลังจากการเสียชีวิตของแฟรงค์ แนนนี่ก็ได้รับเงินประกันจากการตายของเขา เธอได้นำเงินไปซื้อบ้านและที่ดินใกล้แจ็คสันเวล หลังจากการตายของแฟรงค์ แนนนี่ก็ได้พักเรื่องความรักไปพักใหญ่ จนในปี 1952 แนนนี่ก็ได้พบกับรักครั้งใหม่ กับอาลี แลนนิง จากคอลัมน์รักสุดโรแมนติก พวกเขาได้เปลี่ยนสถานะเป็นสามีภรรยากันหลังจากที่เจอกันได้เพียงแค่3 วัน และต่อมาแนนนี่ก็ได้พบว่าอาลีก็ไม่ได้ต่างอะไรกับสามีคนก่อนๆของเธอ เขาทั้งดื่มหนักและเจ้าชู้ แนนนี่คิดว่าความรักครั้งนี้ก็ไม่ได้สุดโรแมนติกเหมือนที่เธอวาดฝันไว้ เธอจึงใช้วิธีเดิมๆ คือกำจัดสามีทิ้ง อาลีเสียชีวิตด้วยภาวะหัวใจล้มเหลวจากฤทธิ์แอลกอฮอล์ และแม่ของอดีตสามีก็เสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุในขณะนอนหลับเหมือนกัน หลังจากการเสียชีวิตของอาลี แนนนี่ได้ย้ายไปอยู่ที่บ้านของน้องสาวที่กำลังป่วยเรื้อรัง แต่หลังจากที่แนนนี่ย้ายไปบ้านน้องสาวของเธอได้ไม่นาน น้องสาวก็ได้เสียชีวิตลง เธออาจจะลงมือกับน้องสาวของเธออีกคนก็เป็นได้ และในเวลาต่อมาการตามหารักแท้ของแนนนี่ก็มาถึงอีกครั้ง เธอได้ใช้บริการบริษัทจัดหาคู่และได้พบรักกับริชาร์ด แอลมอร์ตัน เขาคนนี้ไม่ได้เป็นนักดื่ม แต่เขาเป็นเสือผู้หญิง เขาแอบนัดเจอผู้หญิงคนอื่นอยู่ตลอดเวลาในขณะที่ใช้ชีวิตคู่กับแนนนี่ แนนนี่ เธอไม่ได้มีเวลาดูแลสามีของเธอมากนัก เพราะเธอยุ่งๆกับการเสียชีวิตของพ่อของเธอ และแม่ของเธอก็มาล้มป่วยจากอุบัติเหตุ ไม่กี่เดือนต่อมา แม่ของเธอก็ได้เสียชีวิตลงอย่างกระทันหันด้วยยาพิษอีกคน หลังจากที่แม่ของเธอเสียชีวิต เธอก็มีเวลาดูแลสามีมากขึ้น แต่แนนนี่ก็ได้พบว่าความรักของสามีที่มีให้กับเธอเป็นรักที่ปลอมๆ เธอจึงลงมืออีกครั้งกับสามี และหลังจากที่ริชาร์ดได้เสียชีวิตลง แนนนี่ก็ได้แต่งงานใหม่อีกครั้งในปี 1953 กับซามูเอล ดอส สามีคนนี้ไม่ใช่เสือผู้หญิงและไม่ใช่นักดื่ม แต่เพียงแค่เขาไม่ชอบที่แนนนี่จดจ่ออยู่กับบทกวีและนิยายรักสุดโรแมนติก แทนที่จะดูทีวีหรืออ่านนิตยสารอื่นเพื่อหาความรู้ ด้วยเหตุผลนี้ เธอจึงจัดการเสิร์ฟเค้กพรุนสูตรพิเศษให้สามี จึงทำให้เขาต้องเข้าโรงพยาบาล ด้วยอาการคล้ายๆกับไข้หวัดใหญ่ แพทย์ได้วินิจฉัยว่าเขาติดเชื้อในทางเดินอาหารขั้นรุนแรง เขาได้พักฟื้นที่โรงพยาบาลไม่กี่วันก็กลับบ้าน วันต่อมาแนนนี่ก็ได้ลงมืออีกครั้ง โดยการเสิร์ฟกาแฟใส่ยาพิษให้สามีดื่ม จนทำให้เขาเสียชีวิต แต่ครั้งนี้เธอพลาด เพราะแพทย์ที่รักษาสามีของเธอเกิดความสงสัยว่าทำไมเขาถึงเสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน แพทย์พยายามโน้มน้าวให้แนนนี่อนุญาตให้ชันสูตรศพของสามีเธอ และแพทย์ได้พบว่าในร่างกายของซามูเอลมีสารหนูปริมาณมาก แพทย์จึงได้แจ้งตำรวจให้เข้าจับกุมแนนนี่ทันทีในฐานะฆาตกร จากเหตุการณ์ครั้งนี้ถือว่าเป็นการปิดฉากซีรีส์สะเทือนขวัญที่ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องและยาวนาน แนนนี่ได้รับสารภาพในชั้นศาลว่าเธอได้ลงมือฆ่าสามีทั้ง4คน รวมทั้งแม่ น้องสาว หลานสาว และแม่สามีของเธอด้วย รวมทั้งสิ้น 11 คน แต่เธอถูกพิจารณาโทษจากคดีของสามีคนสุดท้ายเพียงคนเดียว โทษของเธอคือจำคุกตลอดชีวิต แนนนี่ได้ให้เหตุผลในการลงมือก่อเหตุว่า เธอเบื่อหน่ายกับชีวิตแต่งงาน เพราะความฝันของเธอคือ การได้คู่ครองกับสามีในอุดมคติของเธอเหมือนในนิยายที่เธออ่าน และในปี 1965 แนนนี่ก็ได้เสียชีวิตลงด้วยโรคลูคีเมีย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ